สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอัปเดตบรรยากาศตอนเย็นๆที่หาดจอมเทียนให้กับทุกคนที่กำลังรับชมได้ชมกันนะครับ มาดูบรรยากาศรถไถลากเรือสปีดโบ๊ทกันนะฮะที่นี่นะครับคือตอนเย็นๆที่หาดจอมเทียนนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็จะประมาณที่ว่าเรือยอชต์ออกมาตอนเช้าๆนะครับ มีปล่อยเช่าออกมาอย่างนี้ถึงตอนเย็นก็จะลากกลับไปยังอู่จอดเรือนั่นเองนะครับ น้ำที่นี่ออกจะเป็นสีเขียวนะครับ ทุกคนไม่เหมาะสำหรับการเล่นนะแต่ก็มีฝรั่งเล่นอยู่นะครับ
ฝรั่งเขาจะเล่นอยู่ฝั่ง
ฝรั่งเป็นสีเขียวที่เลยเรือสปีดโบ๊ทไปทางโน้นนะครับ ทุกคนถ้าเลยเรือสปีดโบ๊ทไปจะเห็นอ้าวรถเรือสปีดโบ๊ทรถไถคันนี้ลากไม่ขึ้นครับต้องพ่วง2คันเลยนะฮะตอนนี้ โอ้รถไถพ่วงรถไถลากเรือสปีดโบ๊ทขึ้น2คันไปแล้วครับขึ้นแล้ว โอ้โห บรรยากาศอย่างนี้ก็ไม่เจอสักเท่าไหร่นะเนี่ยถ้าไม่มาดูตอนเย็นๆ <laughs> จะต้องมารอดูตอนเย็นๆเท่านั้นนะครับ ถึงจะเห็นบรรยากาศอย่างนี้นะครับ ทุกคนน้ำสวยน้ำเป็นสีเขียวนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่เหมาะสำหรับการเล่นสักเท่าไหร่นะฮะมีแต่ฝรั่งเขาเล่นอยู่ที่ฝั่งโน้นนะฮะแล้วก็น่าจะเป็นแฟนคนไทยนะครับ ที่เล่นกันอยู่ก็เยอะพอสมควรนะครับมาดูน้ำกันนะครับเนี่ยน้ำจะเป็นสีเขียวมาอัปเดตบรรยากาศตอนเย็นๆที่หาดจอมเทียนให้ทุกคนได้รับชมกันครับสำหรับคลิปนี้จบคลิปครับ สวัสดีครับ